น้องที่กำลังทดสอบท้องถิ่นอยู่ ข้อนี้ไม่ควรพลาดนะครับ อยู่ในค้าของวิชากฎหมาย ในพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งออกข้อสอบทั้งข้อสอบกพและข้อสอบท้องถิ่น ที่สำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งออกข้อสอบกพปี หกแปด รอบ paper ไปเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ข้อหนึ่งครับน้อง โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ข้าราชการทางการเมืองนะครับ เป็นการวัดความรู้ว่าเราทราบหรือเปล่าว่าระหว่างข้าราชการทางการเมืองกับข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับแต่ตำแหน่งแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วครูแบงค์พาน้องไปดูเนื้อหาครับ นี่แหละครับน้องเนื้อหานะครับอ่านี่คือชื่อของตำแหน่งนะครับในข้าราชการพลเรือนสามัญและนี่คือชื่อของตำแหน่งของราชการทางการเมืองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูผ่านๆจะเห็นว่าตำแหน่งนะครับค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะฮะฉะนั้นครูแบงค์มีทริคนะครับมาให้น้องนะครับในการช่วยจำนะว่าข้าราชการพลเรือนสามัญมีตำแหน่งอะไรบ้าง และข้าราชการทางการเมืองมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับสำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับน้องคำแรกที่น้องจะเจอนะครับในชื่อตำแหน่งครับคือคำว่าปลัดครับถ้าน้องเจอคำว่าปลัดในชื่อตำแหน่งจะเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับเช่นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับจะปลัดหรือรองปลัดก็มีคำว่าปลัดเหมือนกันนะครับผู้ช่วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนี่คือชื่อแรกนะครับคีย์แรกคีย์ที่สองครับน้องถ้าน้องเจอคำว่าคณะรัฐมนตรีครับอ่ะเรามาดูพร้อมกันนะครับน้องก็จะมีเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีตำแหน่งหนึ่งครับน้องที่ครูแบงค์อยากให้น้องสังเกตนะครับคือตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารครับและตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับน้องว่าเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองก็ต้องเป็นข้าราชการทางการเมืองนั่นเองเมื่อตำแหน่งนี้เป็นข้าราชการทางการเมืองอีกตำแหน่งหนึ่งชื่อคล้ายๆกันเลยแต่ด้านหลังเปลี่ยนจากฝ่ายการเมืองเป็นฝ่ายบริหารก็จะเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนั่นเองครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับในข้าราชการพลเรือนสามัญที่อยากให้น้องจำนะครับก็คือตำแหน่งของผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญครับน้องแต่ถ้าเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะเป็นข้าราชการทางการเมืองครับคราวนี้คีย์ของข้าราชการทางการเมืองมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยครับน้องก็คือนายกรัฐมนตรีครับอันที่สองครับน้องก็คือรองนายกครับและอันที่สามครับรัฐมนตรีครับถ้าเจอ keyword ดังนี้จะเป็นข้าราชการทางการเมืองครับตัวอย่างก็เช่นนายกรัฐมนตรีครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมีคำว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมีคำว่ารัฐมนตรีเลขานุการรัฐมนตรีมีคำว่ารัฐมนตรีและผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีมีคำว่ารัฐมนตรี คราวนี้เราลองกลับไปดูโจทย์กันครับน้อง โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ข้าราชการทางการเมืองครับ ซึ่งถ้าน้องสังเกตตัวเลือกดีๆนะครับน้องจะเห็นว่าตัวเลือกที่สองกับตัวเลือกที่สามคือตัวเลือกที่ในเนื้อหาครูแบงค์ไฮไลท์ให้น้องเห็นไหมครับว่าข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนกัน คือเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน ข้างหน้าเนี่ยตำแหน่งเหมือนกัน แต่ข้างหลังอันนึงเป็นฝ่ายการเมือง ถ้าขึ้นชื่อว่าฝ่ายการเมืองก็ต้องเป็นข้าราชการทางการเมือง แต่ถ้าเป็นฝ่ายบริหารก็จะเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนั่นเองครับ ฉะนั้นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง อันเนี้ยเป็นข้าราชการทางการเมือง แต่โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ ฉะนั้นข้อสองจึงผิดครับ และคำตอบนะครับจึงต้องเป็นข้อข้อสามนั่นเองครับ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารครับอ่ะและนี่คือข้อสอบจริงนะครับน้องของกพปีหกแปดรอบ paper นะครับ เรามาลองทำข้อที่สองกันดูครับเผื่อออกท้องถิ่นปีนี้ครับ ข้อสองครับน้องโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนสามัญครับน้องหนึ่งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เจอ keyword ไหมครับน้องเจอครับคือคำว่าปลัด เจอปลัดเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญแต่โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ฉะนั้นข้อหนึ่งผิดครับสองครับน้องเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เจอ keyword ไหมครับเจอครับคือคำว่าคณะรัฐมนตรีครับฉะนั้นข้อสองเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญไม่ใช่ครับสามครับน้องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนะครับเมื่อกี้เราเจอไปแล้วนะครับถ้าเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองจะเป็นข้าราชการทางการเมืองแต่ถ้าเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารจะเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญฉะนั้นข้อสามไม่ใช่ครับดังนั้นคำตอบจึงเป็นข้อข้อสี่ครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองครับครูแบงค์ขอทิ้งโจทย์ให้น้องหนึ่งข้อนะครับข้อนี้ตอบอะไรกันบ้างคอมเมนต์บอกครูแบงค์ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวครูแบงค์มาเฉลยให้เป็นรายบุคคลครับ